มารับเร็ว
แต่เวลาม่วนไปเอาสิลูก
มามามา ม่อนมารับพ่อลูก
เยอะ
ตัดอย่างนี้อย่างนี้
ว้าว
เออโอ้แพร
สวยมากเลยแพร
อือหือ
หนัก
ไป เก็บบัว
Let's go
Let's go
อยากเตะดวงห่วงยางไว้ให้มากเลย
บ่มีหนามมันวะ
อย่าลื่นลงไปนะ
อันกล้องกับไม้กับกันน้ำ โอ้ยพี่น้อง
โคตรหาทำ เรียบร้อยเหยียบกับดักระเบิดตูม เป็นไงดูไว้ความรู้สึก
เย็น เอ้ยนะมันไม่ลึกอัน เดี๋ยวนะ
ไม่ได้หรอก
ถ้ามันลึกมันก็ไม่มีบัวหรอก
อู้
เย้
ดอกแรก
ได้ดอกหนึ่งเก่งมากหนูสุดยอดเอาไปเลย10 แต้ม
กำลังใจเยอะมากเลย
เออนี่
เรียกได้ว่าล้นหลาม
แล้วก็จะเอาขึ้นมายังไง
ว่าสิปีนงาน กล้องยุ่นใส่ยางลงไปให้ได้
น้าเว้ยระวังจมข้างหน้าลึกมาก500 เมตร
ฮะ อืม
เย้
โอ
ดอกที่สอ้ ง
คือดอกตัดเลยล่ะ
ความหวังของหมู่บ้าน
ใส่ยางลงเลย
อยากลงด้วยเลยให้ตายเถอะ
มัน
นั่งยางวะ
ลึกไหมมันเริ่มลึกขึ้นเหรอ
เออ
อ๋อที่นี่ทีละ
โอ้
เย้
เอาลอยไปก่อน
ดอกที่สาม มีกางเกงอยู่ในรถน่ะ
เย้
ดอกที่สี่
ที่สี่
เดี๋ยวน้องอุ๋ยจะมุดน้ำแล้วเนี่ย
เย้
อิ่มไป
เอาดอกตูมด้วยดอกตูมด้วย
เอาอีกเอาอีก
เอาดอกตูมด้วย
โอ้ยตายละ
ดอกตูมอยู่ขานะอุ้ยน่ะ
เหยียบรังมดให้
ได้
ขาขวาขาซ้ายมีหมดเลย
ตายเด้อ
เอ้ย
น้าโอ้ย
น้าอุ้ยซ้ายมือน่ะมีดอกนึงน่ะ
น้าโอ้ย
นี่เหรอ
อยากได้ดอกนั้น
ใช่
อยู่ตรงกลางมันด้วย
อยากได้ดอกนั้นอยากได้ดอกอยากได้ดอกนั้น
เดี๋ยว อยากได้ดอกนั้น
เดี๋ยว อันทายไล่ขวางไหม
เจ้ยอยากได้ดอกนั้น
ไปยัง
บัวตูมกระแสเด้
ขวามือขวามือขวามือ
เหมือนหัวตัวอะไรสักอย่าง ไอ้ดอกบัวตูมอะ
คือแบบ
ไอ้มามไอ้มามเจ้ยอยากได้ดอกนั้น ขวามือ อยู่ตรงหน้าเลยข้างหน้าเลย
น้าโอ้ยน้าโอ้ยจับปลาด้วยเมื่อกี้เห็นปลากระโดด
ข้างหลังก็ลอยๆอยู่สองดอก
เฮ็ดยังไปยัง
กระโปรงกันน้ำปะ
คิดโตมากไง
น้าโอ้ยกล้องกันน้ำปะ
กัน
โอเค
โอ้ เอาละพี่น้อง
อ้าว
เอ้ยเปียก
เอาดอกบัวขึ้นมาก่อนเอาดอกบัวขึ้นมาก่อน
น้าโอ้ยอยากได้ดอกหนูน่ะ
ผู้เชี่ยวชาญ ลงเก็บไห้แล้วบัด
สวยมาก
เอาดอกตูมมา
เอาดอกบานๆรถพี่จังงาม
ไม่อาย
ความลึกของมันนี่
อืม อืม
โอ้แต่ว่ามันอวดดีนะหุย
เนาะอวบอวบเด้อ
อวดดีเพราะว่ามัน
อวบ
โอ้โห ลุงกบนั่งห่วงยาง ลุงกบนั่งห่วงยางลูก
ที่สูง
จริงๆนะลุงกบน่าจะถอดหมวกนะ
อวบเด้
ไม่ใช่คนเห็นหน้าวะ
สีน้ำกับสีเสือเข้ากัน
ว้าว
วันนี้เป๊ะเลยเนาะ
จ้ะ
มีแม่อุ้ยต้องหัดนั่งเหมือนลุงกบแบบนี้ สาเหตุที่ไม่
ถ้านั่งมาเป็น
ทำให้มันตึงเพราะว่า
ถ้านั่งมาเป็นก็
ง่ายเด้นี่
กินเผาเลยเหรอ
สาเหตุที่ไม่ทำให้
นั่งบ่เป็นง่ายเด้
มันสูงลงให้มันตึงเพราะว่าจะได้ทำอย่างนี้ได้ใช่
นั่งได้
เอาวัดเด่นมาขึ้นอีกเลย
จ้าเอาไปฝากแม่
เอ้าผู้ใจเอ็นผู้ใจเอ็น
ฝากแม่
ผู้ใจเหมือนหมวกดอกไม้ดอกเขา
น้อยเถอะ
ฝากแม่ไอ้เล็กพร้อม
ลง
ฝากยายตุ๊
ว้าวไหนเจ๊เจ๊ได้ดอกไหนเจ๊ได้ดอกไหน งามเนาะ
วันหนึ่งเก็บเป็นอาชีพ
เออลุงกบเซียนมาก
นะ
ถ้าม่อนเซียนกว่านี้นะถ้าม่อนลงอ่ะ
มันหัดยังลูก มันหัดยัง
ม่อนว่ายน้ำเป็นแล้ว
เอาเลยพ่อ
เรายังไม่ไปล่องแพเลยใช่ไหม
พ่อมีกางเกงมาเปลี่ยนหรือเปล่าล่ะ ต้องแพ้ใส่
จังโคกมาเอาดอกบานดอกนี่ก็ได้
เดี๋ยวขอตอนนี้อีกรอบนึง
อะไรนะ คือจังไหนมันจะขึ้นมาอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีพวก
อ๋อ
พี่
ชุมชนเพราะว่า
อยากบอกว่าตรงโคนมันน่ะ
ฮะ
มันพร้อมจะขึ้นอีกหลายเลย
หลาย
ทำไม
คือ
รู้สึกเลยเหรอ
โคนมันหนาแน่นแห้ง
มันชนขาเหรอ
แม่นเขาไปเหยียบตรงโคนมันน่ะคือหนาแน่นแห้ง บัวนี่คือสิขึ้นอีกเรื่อยๆหลายๆเลยล่ะ
เดี๋ยวเติมน้ำให้
มันโอเคมากเลยแล้วน้ำน่ะน้ำมันโอเคอ่ะ
ถ้าเติมน้ำให้มันก็จะยาว
มันยาวตามความลึกของน้ำใช่ไหม
ได้ไหมคะ
ว้าวได้เยอะมากเลย
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เล็กใช่เน็ตเลยพี่เล็กใช่เน็ตของอะไร
ดีเทค
โอ้
โอ
ดี้มาก
ความอวบจะอวบเท่ากับจำนวนขนาดดอกหรือเปล่า
กองเชียร์
บ่
เป็นเพราะว่ามันเตี้ยหรือเปล่ามันเลยอวบ
ใช่ไหม
แม่นคือ ก็ถ้ามัน
ถ้ามันยาวมันก็จะ
แต่มันยืดหลายมันก็สิจอยเด้
ผอม
ถูกต้อง
โอ้อย่างงาม
คือดึงขึ้นมารู้สึกเลยว่ามันแบบอวบมันสดแห้งนะ
มันไม่จะขาว
นี่ มันจะหมดสระแล้วพอ
เดี๋ยวมันขึ้นไหม
เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่
โอ้ยเดี๋ยวมันจะบานทันวันเด็กไหมล่ะ
โอ้ย
ว่ามันขึ้นแป๊บเดียว
ไอ้พวกจ่ออยู่เนี่ยอยู่ใต้น้ำเนี่ยเดี๋ยวมัน
เก็บไปทุกมือเลยนี่
แต่ว่าจอ
ก็โผล่ขึ้นมา
เพียบเลยอ่ะเพียบเลย
ไหลดี แต่ว่าจอไหลลีพี่
ข้างใต้อะ
อืม
แต่ดอกนี้สวย
เห็นไหม ตั้งแต่มองนั้นก็สามดอกบ่นั้นสามหรือสี่ดอกในจุ่มนั้น
สี่ดอกนั่นใช่
พี่กบ
ฮะ
คันลกขึ้นมาเฮ็ดเป็นกระถางกระถางไปขายก็ได้เด้นี่
มันบ่เป็นบัวนั่นเด้
ไม่ใช่บัวผัน
เออ
บัวกินแมวโอ้
คนก็ซื้อเขา
อันนี้บัวกิน
มันเหมาะกับกระถางใหญ่
อุ้ยอุ้ยแต่ไอ้ที่จะเลี้ยงใส่กระถางน่ะไม่ใช่ของง่ายนะคือตอนที่เราถอนขึ้นมาน่ะมันงามใช่ไหม
หึ
เห็น
แต่พอ
อืม
มาสามดอกกำลังโผล่ขึ้นมาน่ะ
เรามาเปลี่ยนดินปุ๊บอ่ะมันจะยุบลง
อืม
กว่ามันสิมาขึ้นใหม่น่ะ
ก็มีเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะเฉาไปลงไปข้างล่างแล้วไอ้พวก
ครึ่งปีอ่ะ กลายเป็นอาหาร
เด็กๆก็จะขึ้นเพราะว่าถึงเราไม่ถอนมันก็จะ
มันก็กลายเป็นปุ๋ย
เฉาอยู่แล้ว
บ่เอาดอก
สวยอ่ะ
สุดยอดเลย
ก็
หือ
หาจระเข้มาเลี้ยง
อืม หลาย
ให้มันเฝ้าสารเหรอลูก
ฮะ
โอเคมันเลี้ยงมันหัวโลก
จะได้มีกระเป๋าอะไรนะกระเป๋าหนังจระเข้เหรอใช่
เอาแพร่มาเอาแพร่มาเลี้ยงมันต่อจากนี้
เอาแพ้เป็นอาหารจระเข้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวมุมนี้สวย เนี่ยเห็นดอกบัวเนี่ยมุมเห็นดอกบัวเนี่ยสวยเล็กๆถ่ายภาพเบื้องหลังหน่อยภาพนิ่งมุมนอนมุมนอนมุมนอนมานอนนอนนอน
ว้าว มูนวอลเก็บดอกบัว
เดินเข้าไปอีกเลย อ๋อ
พี่เล็กเอาแบบว่า
ใส่พริก
พี่เล็กถ่ายแบบซูม
อืม
มันสิขึ้นอยู่แล้วหลาย
อือหือ
ซูมชัด
อืม
เพียบ
ๆระหว่างคนกับดอกบัวกับน้ำ
เอาแต่ดอกบานดอกตูมอยู่ที่เอา
ทั้งสระจริงๆค่ะ เขาเอาทั้งสระจริงๆค่ะ
ตูมมันหลายเด้อ
ฮะ
อือหือ เดี๋ยวเรารอเอามาถือแล้วก็
ว้าว
นี่นะเขาเตาทดลองสูงเนาะ
ว้าวฝั่งนี้แก่แล้วนะสีมันอ่อนแล้วนี่
โคตรงาม
อืม เอาดอกบาน
อันนี้
ไอ้ช่วงตุ่มๆเห็นไหมมันจะ
มันน้ำตื้นนะท่านนี่
พรุ่งนี้มันก็จะขึ้นแล้วข้างหลังไง มันสวยๆนะดอกบัวน่ะ
สวยสวย
ว้าว
อ้าว
โอ
คน้รับบัว รับบัวหน่อย
บัวเด้อ
รับบัวใครจะรับบัว อือหืออือห
ลงไปก่อนื
อ
ทักว่าฮะ
เราจะรับยังไงเนี่ย
สุดยอด
มารับเร็ว
เดี๋ยวไปรับ
มามามา
ว่าไปเอาสิลูก
ม่อนมารับพ่อลูก
มันใหญ่ มันเยอะ
ตักอย่างนี้อย่างนี้
ว้าว
อุ้มเอาให้หมด
โอเค โอ้ไปลูก
ขอถ่ายรูปได้ปะ
น่ากิน
เอาไปไปนู่นเลย
ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย
อือหือ
อย่างเยอะ
เพิ่มได้
สะใจ วางก็ได้ โอ้โห
มันสุดมาก
มันเยอะมากค่ะ
วู้
เออโอ้แพร
สวยมากเลยแพร
อือหือ
หนักอ่ะ
มีเซนเตอร์ไหม
ใส่ลังรถ
แกงปลา
นั่นนั่นนั่น มา
เอารับโทรศัพท์ก่อน
ว่าไง
บิวตี้ฮัลโหล